ผมว่านิติศาสตร์นะครับเป็นคณะและว่าวิชาที่เปิดกว้างสำหรับทุกสาขาอาชีพในการออกไปทำงานในอนาคตนะครับ การเรียนนิติศาสตร์นั้นไม่จำเป็นเลยนะฮะที่จะต้องเป็นเพียงแค่ทนายหรือว่าอัยการ วิชาอาชีพที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยใช้ได้ในทุกสาขาอาชีพ อย่างผมเป็นสื่อมวลชนเอง ผมก็สามารถนำความรู้เรื่องกฎหมายที่ผมเรียนมาเนี่ยนำไปประกอบการใช้งานได้ แทบจะเรียกได้ว่า เกือบจะ 70-80% เลยนะฮะเพราะว่าการที่เราสื่อสารกับสังคม เรื่องของข่าวเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยมันก็มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวพันทั้งนั้น เพราะว่าสังคมที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยเขาต้องการเสียงที่จะตะโกนออกมาดัง ๆ ว่าเนี่ยเขากำลังถูกเอารัดเอาเปรียบนะเขากำลังได้รับความไม่เป็นธรรมในสังคมนะ สื่อเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยในการที่จะให้เสียงเล็ก ๆ นั้นดังไปถึงหูของผู้มีอำนาจในสังคม ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้ผมสามารถที่จะนำความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ยทางด้านกฎหมายเนี่ยพื้นฐานที่เราเรียนมาเนี่ยเอามาปรับใช้เอามาช่วยเหลือ แล้วก็สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆ หรือสังคมชุมชนนั้นๆได้ ผมว่านิติศาสตร์หอการค้าไทยนั้น คนที่เรียนจบมาเนี่ยได้เปรียบเรื่องของกฎหมายธุรกิจ เรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศอะไรต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าสำคัญมากเพราะว่าอนาคตเนี่ยประเทศไทยเราจะเปิดAEC ในอีก 2 ปีเนี่ยนะฮะกฎหมายธุรกิจกฎหมายระหว่างประเทศ ตรงนี้เนี่ยตลาดของความต้องการกฎหมายทางด้านนี้เนี่ยจะเปิดกว้างเยอะขึ้นนะฮะก็ทำให้หอการค้าไทยคณะนิติเนี่ยน่าจะมีจุดเด่นในเรื่องนี้ด้วยครับ สื่อมวลชน ในยุคนี้มีหลายคนครับที่ จบเฉพาะทางมาโดยไม่ได้จบด้านการสื่อสารมาโดยตรงเนี่ยความรู้เฉพาะทางกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สื่อมวลชนต้องมี กลายเป็นว่าคนที่จบ สื่อสารมวลชนหรือจบนิเทศมาแล้วมาทำงานด้านสื่อเนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องไปเรียนกฎหมายเพื่อที่คุณจะรู้กฎหมายอยู่ดี พื้นตรงนี้เรามีอยู่แล้วเราก็ได้เปรียบ แล้วก็มันนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ความรู้ตรงนี้หรือว่าข้อได้เปรียบตรงนี้เนี่ยมันก็จะติดตัวเราไปจนวันตาย มันจะทำให้ DNA อย่างหนึ่งของคนที่เป็นนักกฎหมายก็คือเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะเสียเปรียบใคร แต่ว่าไม่ใช่การที่จะไปเอาเปรียบคนอื่น แต่เราจะยึดมั่นว่าเราเนี่ย จะต้อง รักความถูกต้องความเที่ยงธรรมแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ คนที่เรียนกฎหมายเนี่ยแน่นอนครับ เนื้อคือความรู้อยู่ภายใน ภายนอกอาจจะดูเชย แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะคงอยู่ตลอดไป คือไม่มีคำว่าแฟชั่นอยู่ ก็เลยไม่มีคำว่าเชย ถ้าผมไม่ได้เรียนนิติศาสตร์ ผมก็คิดว่าผมคงไม่ได้เป็นแบบทุกวันนี้ นิติศาสตร์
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 นิติศาสตร์ นิติศาสตร์
นิติศาสตร์